บุตรชายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุนะครับว่านายสนธิลิ้มทองกุลไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของม็อบประชาธิปัตย์เนื่องจากในหลวงเคยรับสั่งไว้นะครับว่านายกมาตราเจ็ดไม่เป็นประชาธิปไตยครับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่านายสนธิลิ้มทองกุลออกมาเบรกข้อเสนอของกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์โดยมองว่าอาจเป็นการดึงเบื้องสูงมาแปดเปื้อนการเมือง ซึ่งต้องรอจับตาดูว่าจะมีผู้ที่ชอบแอบอ้างความจงรักภักดีกลุ่มใดที่ยังดึงดันจะอาจจะมีการดำเนินการต่อโดยไม่สนใจข้อห่วงใยนี้ ในขณะที่ประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกกำลังจับตามองและตำหนิประเทศไทยที่ผ่านมาร่วมครึ่งปีแล้วก็ยังไม่สามารถจัดการเลือกตั้งซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยได้ ในขณะที่ความวุ่นวายในเมืองไทยครั้งนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับอภิสิทธิชนในการเลือกรัฐบาลเลือกนายกมาบริหารประเทศ โดยประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศต้องการการเลือกตั้งแบบ one man one vote มาตรฐานเดียวกับระบอบประชาธิปไตยที่แพร่หลายและใช้กันอยู่ทั่วโลก แต่ว่ากลุ่มอภิสิทธิชนซึ่งสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ต้องการเลือกนายกและครม.แทนการเลือกตั้งของประชาชน นายพานทองแท้มองว่าในเมื่อความต้องการของอภิสิทธิชนทั้งหลายขัดต่อกระแสประชาธิปไตยที่เบ่งบานไปทั่วโลก การกระทำที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนี้ย่อมเสี่ยงต่อการถูกประณามจากคนทั้งโลกว่าประเทศไทยกำลังทำตัวเป็นตัวถ่วงความเจริญของโลก คำถามของนายสนธิลิ้มทองกุลก็คือแล้วทำไมเหล่าคนดีที่อ้างความจงรักภักดีมาตลอดจึงไม่รับผิดชอบการกระทำของตนเองทำไมถึงยังดำเนินการด้วยวิธีที่เป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทโดยใช้วิธีอ้างมาตราสามหรือมาตราเจ็ดที่จะต้องมีการทูลเกล้าเพื่อจะให้พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยทั้งๆที่พระองค์เคยรับสั่งไว้ว่านายกมาตราเจ็ดไม่เป็นประชาธิปไตย นายพานทองแท้ยังบอกอีกว่าแม้จุดยืนทางการเมืองจะต่างกันสุดขั้วแต่ก็ต้องยอมรับความคิดอันแหลมคมของลุงสนธิที่มองไปข้างหน้าได้ไกลและปกป้องไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนี้ขึ้นไประคายเคืองสถาบันตามแบบวิธีการของกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์ ต่างกันตรงที่ลุงสนธิยุให้ทหารออกมาทำการปฏิวัติรัฐประหารซึ่งเป็นการกระทำที่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญภาระทั้งหมดก็จะตกอยู่กับทหารต่างชาติประนามหยามเหยียดอย่างไรก็เป็นเรื่องของทหารทหารจะต้องรับผิดชอบการกระทำของตนด้วยเดิมพันที่สูงเท่าชีวิต นายพานทองแท้ยังระบุว่าตัวเขาและผู้รักประชาธิปไตยรวมถึงพรรคการเมืองทุกพรรคยกเว้นพรรคประชาธิปัตย์ ยืนยันในระบอบประชาธิปไตยว่าการเลือกตั้งคือคำตอบพื้นฐานที่ชัดตรงที่สุด การปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นประชาธิปไตยจะต้องมีการเลือกตั้งก่อนและจึงดำเนินการเรื่องอื่นๆต่อได้ ถึงจะกระทำการรัฐประหารหรือจะเดินหน้าเลือกตั้งอย่างน้อยก็ยังดีกว่าพวกที่กระหายอำนาจแต่ไม่ยอมรับผิดชอบการกระทำของตนและผลักภาระความรับผิดชอบไปให้ไกลๆตัวกล้าทำแต่ไม่กล้ารับผิดชอบแบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริงครับ